6. ผลไม้กินบำรุงผิวสวยจากภายในอยากผิวใสห่างไกลริ้วรอยห้ามพลาด ถ้าเลือกได้สาวๆ ก็อยากมีผิวพรรณที่สวยใสและเปล่งปลั่งอย่างเป็นธรรมชาติ ซึ่งแน่นอนว่าการบำรุงผิวให้สวยสุขภาพดีนั้นไม่สามารถใช้ผลิตภัณฑ์หรือวิธีเดียวกันได้กับทุกสภาพผิว เนื่องจากแต่ละคนมีสภาพผิวที่แตกต่างกันดังนั้นการใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิว หรือวิธีการดูแลผิวก็ไม่เหมือนกันแต่มีสิ่งหนึ่งที่สาวๆสามารถใช้วิธีเดียวกันเพื่อบำรุงผิวได้เหมือนกันทั้งหมดนั่นก็คือการกินผลไม้ที่ช่วยบำรุงผิวจากภายในสู่ภายนอกนั่นเอง มาดูกันค่ะว่ามีผลไม้ชนิดใดที่แนะนำให้กินเพื่อบำรุงผิวกันบ้าง 1. สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่อุดมไปด้วยวิตามินซี กรดอัลฟาไฮดรอกและกรดซาลิไซลิก โดยเฉพาะกรดซาลิไซลิกมักเอามาใช้ในครีมรักษาสิว เพราะเป็นกรดที่สามารถแทรกซึมเข้าสู่รูขุมขนและช่วยทำความสะอาดผิวได้ดี อีกทั้งสตรอเบอรี่ยังมีกรดเอลลาจิกที่มีความสามารถช่วยป้องกันผิวจากรังสี UV พร้อมทั้งช่วยป้องกันไม่ให้คอลลาเจนถูกทำลายจนทำให้ผิวเกิดริ้วรอยอีกด้วย 2. ส้ม ส้มอุดมไปด้วยวิตามินซี โดยส้มปริมาณ 100 กรัม ให้วิตามินซีมากถึง 54 มิลลิกรัมเลยทีเดียว แถมยังมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยป้องกันความเสียหายจากปฏิกิริยาออกซิเดชันรวมทั้งช่วยป้องกันความเสียหายจากการสัมผัสแสงแดด และยังช่วยลดการอักเสบของผิว รวมทั้งช่วยให้ร่างกายสามารถเสริมสร้างคอลลาเจนได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกเช่นกัน 3. ทับทิม ทับทิมอุดมไปด้วยวิตามินซี วิตามินเค โฟเลต แคลเซียม แมกนีเซียม โพแทสเซียม และฟอสฟอรัส นอกจากนี้ในทับทิมยังเต็มไปด้วยกรดเอลลาจิก ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่คอยปกป้องผิวจากการถูกทำลายของรังสี UVA และรังสี UVB พร้อมทั้งช่วยลดกระบวนการในการสร้างเม็ดสีผิวได้เป็นอย่างดี 4. แตงโม แตงโมอุดมไปด้วยน้ำ ใยอาหาร คาร์โบไฮเดรต แคโรทีนอยด์ ไลโคปีน ฟลาโวนอยด์ วิตามิน B1 และวิตามิน B6 ที่สำคัญผลไม้ชนิดนี้ไม่มีคอเลสเตอรอลและไขมันในส่วนของไลโคปีนนั้นมีความสามารถช่วยขับอนุมูลอิสระออกจากร่างกาย และช่วยป้องกันความเสียหายของผิวหนังได้อีกด้วย 5. มะม่วง มะม่วงอุดมไปด้วยวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน E วิตามิน K เบต้าแคโรทีนโพลีฟีนอล และแซนโทฟิน โดยสารอาหารเหล่านี้มีความสามารถช่วยปกป้องผิวจากความเสียหายของ DNA พร้อมทั้งช่วยลดการอักเสบของผิวได้ด้วย 6. กล้วย กล้วยอุดมไปด้วยวิตามิน A วิตามิน C วิตามิน E วิตามิน K ใยอาหาร โฟเลต ฟอสฟอรัส แคลเซียม แมกนีเซียม และโพแทสเซียม โดยสารอาหารเหล่านี้จะมีคุณสมบัติช่วยต้านอนุมูลอิสระ ลดการอักเสบของผิว และต้านการติดเชื้อได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากผลไม้ทั้ง 6 ชนิดที่เราได้กล่าวไปข้างต้นแล้วนั้น ยังมีผลไม้อื่นๆอีกด้วยที่สามารถบำรุงผิวจากภายในสู่ภายนอก นั่นก็คืออะโวคาโด มะละกอ และองุ่น ดังนั้นหากสาวๆต้องการบำรุงผิวให้มีสุขภาพดี แนะนำให้หมั่นกินผลไม้เหล่านี้แทนการกินขนมหรืออาหารขยะก็ถือเป็นสิ่งที่ดีต่อร่างกายอย่างมาก